จากกรณีที่ได้มีเหตุการณ์คนปล่อยเช่าเสื่อชายหาดพัทยา ไม่พอใจที่เจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยาไปตรวจสอบ และได้ชักอาวุธมีดพับขึ้นมาขู่พร้อมกับวิ่งไล่ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้หลีกเลี่ยงการปะทะกับประชาชน จึงต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด พร้อมกับถ่ายคลิปวิดีโอไว้เป็นหลักฐาน ก่อนจะประสานขอกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจไปควบคุมตัวไว้ได้ ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 21:06 น.วันที่ 20 ตุลาคม นายวีกิจ มานะโรจน์กิจ นายอำเภอบางละมุง พร้อมพันตำรวจเอกนาวิน ธีรวิทย์ ผู้กำกับการสภ.เมืองพัทยา นายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง ฝ่ายความมั่นคง และพันตำรวจตรีอภินันท์ บุญยรัตน์ สารวัตรป้องกันปราบปรามสภ.เมืองพัทยา ได้นำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง เจ้าหน้าที่ตำรวจ เจ้าหน้าที่เทศกิจเมืองพัทยา และเจ้าหน้าที่อาสาสมัครตำรวจชุมชนสภ.เมืองพัทยา ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณชายหาดพัทยา เพื่อเป็นการป้องปรามการกระทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ รวมไปถึงดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว ที่เดินทางเข้ามาในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ โดยเจ้าหน้าที่ได้นำกำลังเดินเท้าสุ่มตรวจสอบ ทั้งกลุ่มนักท่องเที่ยว และกลุ่มคนที่เข้ามาหาประโยชน์จากพื้นที่สาธารณะ เช่น ปล่อยเสื่อเช่า ลักลอบจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือน้ำกระท่อม ซึ่งหลังจากเกิดเหตุการณ์ไล่ทำร้ายเจ้าหน้าที่ ปรากฏว่าในคืนนี้ไม่พบกลุ่มผู้กระทำผิดเหล่านี้ จึงได้ประชาสัมพันธ์ผ่านนักท่องเที่ยว หากพบว่ามีผู้ลักลอบทำผิดกฎหมาย ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ใกล้เคียงเข้าตรวจสอบ และจับกุมได้ทันที อย่างไรก็ตามในการลงพื้นที่ตรวจสอบในค่ำคืนนี้ เพื่อเป็นการป้องปรามกลุ่มผู้กระทำผิด รวมไปถึงการดูแลความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยว นอกจากนี้ยังเป็นการรักษาภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเมืองพัทยา และเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวที่กำลังจะเดินทางเข้ามาพักผ่อนในช่วงไฮซีซั่น โดยหลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็จะต้องมีการเข้มงวดกวดขันมากขึ้นด้วย
เดี๋ยวผมดูให้
เออ
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆ อีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.